รัชกาลที่หนึ่ง ทรงเป็นกวี ทรงอุปถัมภ์กวี ประการที่หนึ่งอ่ะรัชกาลที่หนึ่งอ่ะ พระองค์ทรงเป็นกวีทรงอุปถัมภ์กวี และทรงฟื้นฟูวรรณคดีของชาติ สมัยนี้มีการรวบรวมวรรณคดีต้นฉบับที่ขาดหายไประหว่างการเสียกรุง เสียกรุงในที่นี้หมายความว่าเสียกรุงศรีอยุธยา และชำระให้ถูกต้อง และโปรดเกล้าให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตช่วยกันแต่งวรรณคดี ขึ้นมาใหม่ซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ นะ นักเรียนดูให้ดีนะฮะ ทีนี้สไลด์ต่อไปนี้ก็จะบอกอีก วรรณคดีสมัยนี้ มีทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง เมื่อจำแนกเนื้อหาแล้วพบว่าวรรณคดีมีเนื้อหาอย่างหลากหลาย วรรณคดีสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีเนื้อหาอย่างหลากหลายเช่น ด้านศาสนาการปกครองเหตุการณ์บ้านเมืองกฎหมายและการบันเทิง ก็อย่างนี้ถ้าเขียนเป็นผังว่า รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยฮะ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ย วรรณคดีเนี่ยหลากหลายแล้วฮะ หลากหลาย วรรณคดีหลากหลายทำไมจึงหลากหลาย เพราะว่า เนื้อหาครับ เนื้อหามีอะไรมั่ง เช่น มี ด้าน ศาสนา อ่าการปกครอง เหตุการณ์ บ้านเมือง กฎหมาย บันเทิง นักเรียนดูให้ดีนะฮะแล้วนักเรียนจะได้เข้าใจ ก็แสดงว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยวรรณคดีเนี่ยมี มีความหลากหลายในด้านเนื้อหา เช่นในด้านศาสนาการปกครองเหตุการณ์บ้านเมืองกฎหมายและก็บันเทิงเห็นไหมฮะ เนื้อหามีความหลากหลายแล้ว ถ้าจะมองอย่างนี้ เป็นช่วงที่เราได้รับอิทธิพลทางตะวันตกหรือไม่ หรือว่ายังไม่ได้รับอิทธิพล น่าศึกษาแล้วนะ นี่ในเชิงประวัติ ในเชิงประวัตินักเรียนถ้าดูมาอย่างนี้ให้ดีๆนักเรียนก็ จะเข้าใจชัดเจนทีนี้ถ้าถ้าเราจะถามว่าวรรณคดีเกี่ยวกับศาสนามีอะไรบ้างอ่ะ เรื่องเข้ามาแล้ว สไลด์ต่อไปจะบอก วรรณคดีเกี่ยวกับศาสนาเช่น ไตรภูมิ โลกวินิจฉัย ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก เหตุการณ์บ้านเมืองและการปกครองเช่นกฎหมายตราสามดวง นิราชรบพม่าที่ท่าดินแดง การบันเทิงเช่นบทละครเรื่องอินเหนาและบทละครเรื่องรามเกียรติ์ นักเรียนบันทึกไปนะ ช่วงนี้วรรณคดีเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองครบ วรรณคดีในช่วงนี้นะฮะวรรณคดีในช่วงนี้ กลับมาที่ไว้บอร์ดนิดหน่อย วรรณคดีในช่วงนี้ ก็จะมี ไตรภูมิ ไตรภูมิโลกวินิจฉัย ไตรภูมิโลกก็วินิจฉัย โลกวิวินิจฉัย อ่า ก็จะมี ร่ายยาว มหา เวสสันดร ชาดกที่จริงร่ายยาวมาคือมหาเวสสันดรชาดกมหาเวสสันดรชาดกหรือมหาชาติมีมาตั้งตั้งแต่ก่อนแล้วครับ มีมาก่อนแล้วแต่ว่าร่ายยาวเนี่ยมาเกิดขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ช่วงนี้ อ่า ทีนี้เหตุการณ์บ้านเมืองและการปกครองเช่นกฎหมายตราสามดวงเห็นไหม กฎหมายตราสามดวง นิราชรบพม่าที่ท่าดินแดง ที่ท่าดินแดง ก็มีอีเหนา อ่า แล้วก็ รามเกียรติ์ รามเกียรติ์ละ อันนี้ศาสนา ใช่ไหม ศาสนา สองอันเนี่ยนะ นี่เป็นศาสนา อันนี้คือ กฎหมาย อันนี้คือ เหตุการณ์บ้านเมือง ส่วนอีเหนากับรามเกียรติ์นี่คือ บันเทิง บันเทิง ถ้านักเรียนพยายามแยกออกไปอย่างนี้นักเรียนก็จะเห็นจะเอาชัดเจนมากขึ้น นักเรียนก็จะเข้าใจ อย่างชัดเจน ดูสไลด์ต่อไป กวีที่มีผลงานสำคัญ กวีที่มีผลงานสำคัญ นักเรียนดูที่สไลด์ กวีที่มีผลงานสำคัญ ก็ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขเจ้าพระยาพระคลังหนนี่แน่นอน สามก๊กที่พวกเราเห็นอยู่ พระเทพโมลีกลิ่น พระยาธรรมปรีชาแก้ว นะฮะ อันนี้นักเรียนจดไปเป็นตัวอย่าง ทีนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนี่นะฮะ ท่านมีพระองค์ท่านมีผลงาน ทรงมีผลงานอะไรบ้าง ขึ้นสไลด์ให้ดู ยกมาเป็นตัวอย่าง บทละครเรื่องรามเกียรติ์ บทละครเรื่องอุณรุต บทละครเรื่องดาหลัง บทละครเรื่องอีเหนา ยังไม่พอนะฮะอันนี้นักเรียนจดไปก่อนสี่เรื่องนี้ฮะเดี๋ยวสไลด์ต่อไปเดี๋ยวจะยกตัวอย่างมาสักเจ็ดตัวอย่าง บทละครเรื่องรามเกียรติ์ อันนี้เป็นเชิงประวัติ อุณรุต ดาหลังแล้วก็อีเหนา ดาหลังอีเหนา ต่อไปอีกนะฮะ ก็ อิหร่านราชธรรม อันนี้นักเรียนน่าอ่านนะ อิหร่านราชธรรมนี่โหไปอ่านแล้วทำให้เราแตกฉานด้วยความรู้เยอะ นิราชรบพม่าที่ท่าดินแดง กฎหมายตราสามดวง ยิ่งกฎหมายตราสามดวงอยากให้นักเรียนไปหาอ่าน มันจะได้รู้ว่าในสมัยก่อนว่าในเรื่องตัวบทกฎหมายเนี่ยว่าไง เจ็ด เจ็ดตัวอย่างนักเรียนต้องจำให้แม่นอย่าลืม อย่าลืมนะ วรรณคดีไทยที่ถือว่ามีชื่อเสียง แต่ละยุคแต่ละสมัย